อ่ะครับก็ขอสวัสดีนะครับกันอีกคลิปหนึ่งตั้งแต่เช้ากันเลยทีเดียวนะครับ นะวันนี้เราพาท่านผู้ชมนะครับมา พบกับนี่เลยบรรยากาศนะในการรับซื้อแล้วก็เปิดตลาดนัดรีไซเคิลของพี่น้องชาวบ้านนาเพียง นะหมู่ที่ 6 นะครับวันนี้ นะก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 7 นะครับเดือน เมษายนนะครับ2566 นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่บริเวณนี้เลยนะครับ นะศาลาอเนกประสงค์ของหมู่บ้านนะครับนี่นะฮะนะกับบรรยากาศที่โอ้โหนะเต็มไปด้วยนะครับ นะสินค้ารีไซเคิลนะครับของพี่น้องชาวบ้านนาเพียงนะครับนี่ล้นออกมานะฮะจนจะเข้าไปได้แล้วเนี่ยนะครับมาสวัสดีครับผมโอ้วันนี้ทำไม มีขยะเยอะจังเลยครับท่าน
จ้ะเยอะเหมือนเดิมค่ะ
เยอะเหมือนเดิมเลย
ค่ะ
แหมแสดงว่า พี่น้องบ้านนาเพียงนี้มีอันจะกินนะครับนะถึงมีขยะกันเยอะแยะมากมายเลยเห็นไหมครับนี่โอ้โหนะเรียกได้ว่านะท่านนี้ก็ นำเอาคุณลูกคุณหลานนะครับ มาขายด้วยนะช่วงนี้ปิดเทอมนะครับ นะฮะ นี่นะรถไฟฟ้านี่ถือว่าแรงอยู่พอสมควรแล้วนี่นะสามารถที่อัดมาได้3 คนนะครับ ผ่านตำรวจมาได้ก็สบายสบายแล้วนี่นะ นะครับ เห็นไหมครับนี่เด็กๆนะครับ ก็ได้เรียนรู้นะในส่วนของการช่วยผู้ปกครองนะครับนี่ นะฮะ นะจะได้ปลูกฝังในเรื่องของการ มีจิตสำนึกในการแยกขยะรีไซเคิลนะครับนี่ปิดเทอมแล้วครับนี่หนุ่มนี่นะ อยู่โรงเรียนไหนครับ
พูดอะไรไหมโรงเรียนไหนไทยบุรี
โอ้อยู่ชัยบุรีแล้วโอ้อนุบาลแล้วดีเนาะ นะครับ นี่ก็ปิดเทอมนะครับเห็นไหมโอ้น่ารักนะครับนี่นะฮะมาช่วยผู้ปกครองเห็นไหม นะนายก็คุณน้องนี่ก็อยู่ตรงนี้ด้วยเห็นไหม นะครับ วันนี้ก็เวลาประมาณ 9:46 น.นะครับ นะกับบรรยากาศของการนำเข้าธนาคารขยะรีไซเคิลนะครับของ พี่น้องชาวบ้านนาเพียงนะครับนี่ เอาท่านใดที่ยังไม่เคยเห็นนะรู้ลูกหลานเห็นไหมนะครับนะมาช่วยผู้ปกครองนะนี่นะอยู่แค่อนุบาลนะครับ นะก็ยังมาเห็นกิจกรรมของ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ในการที่ทำให้ บ้านเมืองของเราสะอาดสะอ้านด้วยนะครับ การแยกขยะรีไซเคิลเห็นไหมครับ นี่นะครับนะท่านนี้ก็โอ้โหนะเรียกได้ว่า นี่น่าจะพังจากพายุแน่นอนนะฮะนี่ใช่ไหมเนี่ย ใช่ไหม นะโอ้นะก็ถือว่ามันซ่อมก็ไม่คุ้มค่าแล้วนะครับ ก็เอามาเข้าธนาคารขยะรีไซเคิลกันดีกว่านะครับ นี่ส่วนท่านนี้ก็โอ้โหนะเรียกได้ว่าเอามาชิ้นเดียวนี่ก็พอแล้วนี่ตัวนี้นะฮะ เป็นกระทะเหล็ก นะครับนะฮะ นะครับ นี่ตอนนี้ก็น่าจะคิว100 กว่าแล้วโอ้โหนะบ้านนาเพียงนี่ถือว่าต้องชมเชยนะมารอบไหนแอดมินมา รอบไหนก็ยังพร้อมเพรียงนะครับ นะเมื่อเช้านี้ก็มากันตั้งแต่6 โมงไก่โฮแล้วเนาะใช่ไหมฮะ
6 โมงเช้าค่ะ
ใช่ไหมเห็นท่านลงไลน์ดิโอนะแอดมินก็คิดถึงวันนี้ก็กล่าวว่าแหมยังไงต้องมาเก็บบรรยากาศนะครับ ว่าจะไปเก็บบรรยากาศในส่วนของ โรคพิษสุนัขบ้านะครับ ก็เลยมาตรงนี้กันก่อนเลยนะครับ วันนี้นะฮะก็ถือว่าเป็นเดือนสุดท้ายนะครับที่เราจะประกาศ ในส่วนของสวัสดิการนะครับ นะแล้วก็ พี่น้องที่ มีบัญชีนะก็อย่าลืมดูนะครับ เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายที่เราจะประกาศสวัสดิการนะครับ นะต้องมีเงินในบัญชีครบ300 บาทนะครับ แล้วก็ จะต้องขายขยะให้กับธนาคารนะครับ เป็นจำนวน 6 เดือนต่อกันนะครับนะนั่นหมายความว่าท่านจะต้อง มียอดขายแล้วก็มีจำนวนเดือนนะครับนะทั้งสองข้อคือเงื่อนไขสำคัญนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ วันนี้นะก็ถือว่าอากาศค่อนข้างจะร้อนอบอ้าวแต่เช้านะครับ ลักษณะอากาศแบบนี้นะฮะเห็นไหมฮะนะมีทั้งหมอกควันแล้วก็ร้อนอบอ้าวแบบนี้นะโอกาสที่จะเกิดพายุฤดูร้อนนะครับ นะซึ่งเป็นช่วงของการ รณรงค์แล้วก็ ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้ ระมัดระวังนะครับใน พายุฤดูร้อนนะครับนะเพราะว่าตำบลชลบุรีของเราเองนี่ก็ถูกกระหน่ำพัด นะครับเสียหายไปแล้วนี่นะครับเพิ่งจะ ได้มีการช่วยเหลือไป บางส่วนนะบางส่วนก็ยังรอการซ่อมแซมนะครับนะอย่างเช่นลายของคุณยายคำพันธ์เนี่ยนะที่อยู่หมู่ที่2นี่ก็ยังต้องรอการดำเนินการรื้อถอนอยู่นะครับ นะฉะนั้นแล้วให้พี่น้องระมัดระวังกันนะครับในส่วนตรงนี้ นี่ก็คือบรรยากาศนะครับ นะฮะในช่วงประมาณสัก 9:50 น.นะครับของ พี่น้องชาวบ้านนาเพียงนะครับนี่ จุดนั้นนะเป็นจุดของการคัดแยกนะครับ ซึ่งแน่นอนแหละนะฮะหลังจากชั่งน้ำหนัก ลงรายการของ พี่น้องแล้วนี่นะครับ ก็จะต้องมาแยกจุดนี้นะครับ นะแล้วก็เสื้อเขียวๆที่เห็นอยู่นี้นะ ก็คือคณะอนุกรรมการนะครับ นะซึ่งก็คือจิตอาสาของพี่น้องนะชาวบ้านนาเพียงนะก็มากันทุกนัดครับนี่ นะฮะพร้อมเพรียงกันจริงๆนะชาวบ้านนาเพียงนี่นะต้องขออนุญาตชมเชยนะครับ นี่ก็คือการคัดแยกขวดนะครับ เอาขวด ที่มีสีต่างๆนี่ก็ มาแยก นะครับมาแยกแล้วก็ มาบรรจุใส่กล่องนะครับ นะซึ่งกล่องนี้ก็ นะเป็นกล่องที่ นะทางธนาคารก็รับซื้อเข้ามานี่แหละนะครับนะเป็นการสร้างมูลค่านะครับ นะจากส่วนต่างของพี่น้องมาขายนะบางท่านเอามาขายนี่ก็ เอามาขายเฉพาะในส่วนของตัวที่เป็นขวดนะฮะซึ่งเราก็จะชั่งกิโลนะ แล้วก็เราเองก็จะแยกแล้วก็นี่แหละครับเอามาบรรจุใส่ลังแบบนี้แหละนะครับ นะซึ่งก็จะมีมูลค่าเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดส่วนต่างนะครับ นะส่วนต่างที่เห็น นะที่ได้ ก็ล้วนแล้วแต่เป็นการทำงานของจิตอาสานะดังที่ท่านเห็นนี่แหละนะครับ นะเงินที่เป็นส่วนต่างเราจะนำ เข้าฝากธนาคารขยะนะครับเพื่อที่จะ สร้างสวัสดิการต่อไปอีกนะครับ นะซึ่งช่วงแรกเราจะใช้สวัสดิการเกี่ยวกับเรื่องของการฌาปนกิจครับ นะโดยเก็บ รวบรวมนะครับหักหน้าบัญชีของทาง สมาชิกนะครับแล้วก็ในส่วนอื่นนะเดี๋ยวเราตั้งไข่ได้แล้วนะเดี๋ยวเราก็จะดำเนินการนะครับในส่วนของการเพิ่มสวัสดิการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ผู้สูงอายุผู้พิการ นะครับหรือว่าการเจ็บป่วยอะไรต่างๆนะซึ่งเราก็จะดำเนินการ ช่วยนะครับนะอีกทีหนึ่งนะครับนี่ นี่ก็คือ บรรยากาศนะครับ เอามาดูกันนะครับว่า สินค้ารีไซเคิลนะครับของพี่น้องนะ ชาวบ้านมีอะไรบ้างนะครับนี่โอ้โหนำมาดูเจ้านี้นะครับลำดับที่60นะ นี่ก็มีเครื่องตัดหญ้านะครับ นี่มาทั้งชุดเลยนะครับ นี่คงจะหมดสภาพแล้วนะครับแล้วก็ มีพวกอลูมิเนียมมีขวดนะครับ นะดูเจ้านี้ครับ นะลำดับที่56นี่นะฮะ เครื่องตัดหญ้านะครับนะพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าโอ้นะมีหลากหลายนะครับเห็นไหม นะเขาก็แยกกันมานะครับให้เห็นนะทั้งอลูมิเนียมทั้งเหล็กสังกะสีขวดพลาสติกครบนะเจ้านี้นะเห็นไหมฮะ นี่ สังเกตว่าเดือนที่6แล้วพี่น้องนะครับนะรู้จักการแยกขยะมาได้เป็นอย่างดีนะครับ เห็นไหมฮะนี่เจ้านี้ก็โอ้โหนะหม้อแปลงครับพี่น้องดูดินะฮะ เห็นไหม เนี่ยเป็นโลหะนะครับนี่ นะหนักนะตัวนี้นะครับนี่หม้อแปลงตัวนี้นี่โอ้โหนะเรียกได้ว่าหลายกิโลครับ แล้วก็ยังมีแอร์เก่าๆนะมีพลาสติกมี ลวดหนามอะไรต่างๆนะครับ นี่ก็คือ แบตเตอรี่ มอเตอร์ไซค์นี่เราก็รับซื้อนะครับนี่ นะพวกกระดาษอะไรต่างๆเห็นไหมครับนะก็ ยังถือว่ามีขยะรีไซเคิลนะครับเข้ามา ที่ธนาคารขยะเราอยู่ นะครับนะปะปลายนะครับ นะก็จะมีประเภทขยะตามที่เห็นนี่แหละนะครับนี่ นะในส่วนที่ เรามีการคัดแยกแล้วนี่นะครับ ก็จะมากองไว้จุดนี้นะครับ เพื่อที่รอในส่วนของการชั่งน้ำหนัก แล้วก็ส่งเข้าไปที่ รถรับซื้อนะครับ ซึ่งประมาณช่วงบ่ายๆนะเขาก็จะเข้ามาเห็นไหมครับนะประเภทเดียวกันแบบนี้เราก็ รับซื้อนะครับเห็นไหมฮะมากองเอาไว้นี่ก็คือประเภทที่เป็นพวกสังกะสีเป็นเหล็กนะครับ นะฮะส่วน ที่เป็นพวกขวดนี่ นะพลาสติกนี่ก็อยู่ จุดนี้นะนี่เห็นไหมฮะกองรวมกันอยู่แบบนี้แหละก็แยกเป็นหมวดเป็นหมู่นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก ลังกระดาษนะครับนะเป็นพลาสติกเห็นไหม นะลังที่เป็น บรรจุ นะที่ใส่ขวดเต็มๆแล้วนี่ก็จะมา กองรวมอยู่จุดนี้นะครับนี่เห็นไหมฮะ เนี่ยแล้วก็แน่นอนนะครับนะทุกครั้งที่มานี่ก็จะได้เห็นนี่แหละนะครับนะธนาคารขยะ นะที่เราตั้งจุดเอาไว้นะครับนะ รอรับพี่น้อง นะครับธนาคารขยะกันอยู่แบบนี้ตลอดนะครับ แล้วก็นะท่านใดที่ มียอดการ จำหน่ายนะครับไปถึง300แล้วก็ เผอิญนะขายมาได้เดือนนี้เดือนที่6นะก็ให้ท่านได้ ดูด้วยนะครับ นะถ้าเกิดว่าเงินยังไม่ครบนะ ให้นำเอาเงินนะครับนะมาฝาก นะเข้าบัญชีของท่านได้นะครับสวัสดีครับนี่เห็นไหมนะมากันแต่เช้า นะสามัคคีกันตลอดเลยนะของท่านนี่นะ
ครับมาแต่เช้าอยู่
เดือน นี้เหลือเดือนไหนๆก็พร้อมเพรียงจริงๆนะครับเยอะไหม ขยะ
ชุดนี้รู้สึกว่าจะเยอะ
เยอะหรือว่าเราตั้งห่างๆหรือเปล่าดีนะ
ชุดนี้ ตั้งเป็นไอ้
เป็นแนวใช่ไหม
ครับเป็นแนว
แต่ว่าเท่าที่เห็นนี่ก็เห็นไหม100
มัน
102 103แล้ว นะก็แสดงว่า
100 102 103รู้สึกว่าลดลงมาแค่5
ใช่ไหมปกติเรามีเท่าไหร่
107
107ใช่ไหม
ครับ
ก็ถือว่าสุดยอดนะร้อยละประมาณร้อยละ98แล้วล่ะนะครับ
ไอ้ มันชุดนี้เนี่ย
ครับ
แบบที่ว่าเขาสะสมมา
เดือนหนึ่ง
ของเดือนสุดท้าย
ใช่ไหม
ใช่ครับชุดนี้มัน
หลังสงกรานต์นี่น่าจะเยอะอีกนะผมว่านะ
ครับหลังสงกรานต์นี่น่าจะเยอะอีก
น่าจะเครื่องดื่มนี่เพียบเลยนะ
ครับผมแน่นอนแล้วล่ะครับ
แล้วก็มีผ้าป่ามีอันนี้ด้วยใช่ไหม
ครับ ทางวัดยังไม่ได้ไปเอามาดินี่
ใช่ไหมทางวัดยังไม่เอามาใช่ไหม
ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าทางวัดจะขายเราก็เข้าไปรับให้ก็ได้นะครับ
มาไอ้นั่นแหละครับเดี๋ยวถึงเอารถเข้าไปรับ
ใช่ไหม
ครับตรงนั้นเลย
ของวัดน่าจะเยอะเลยนะ
ครับเยอะ
นะครับ
ขวดนี่เยอะจริงๆ
นี่ก็คือบรรยากาศนะของบ้านนาเพียงนะครับ
ทั้งเศษเหล็กเศษอะไรครับ
เสื้อเขียวนี่ก็คืออนุกรรมการนะจริงๆท่านก็คือผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับนี่ นะฮะนะก็ เดี๋ยวไปตามไปดูนะครับการทำงานเห็นไหมนะพอมีในส่วนของขยะเข้ามาเห็นไหมอนุกรรมการก็จะวิ่งเข้าหาแบบนี้แหละนะครับบริการนะเห็นไหมครับ
อันนี้104
นี่รายที่ 104แล้วใช่ไหมนี่
เกือบ 104แต่เจ้าจะมาเนาะเฮ้ย3ป่ะนี่
เห็นไหมครับ เอามาเพิ่มเติมหรือเปล่านี่
3
ของตัวยังไม่ทันเอามา เด้ของข่อย
โอ้โหนะเจ้านี้เอามากันที3เล่มเลยเนาะ
จ้า
นะครับนะมากันหลายรอบนะครับ
สามเล่มเอาบัญชีวางไว้นะ
ต้องดูหน่อยนะครับนะ ถ้าบัญชียังไม่ถึง300แล้วเราขายรอบนี้เดือนที่6เนาะ เติมเงินได้นะครับ
จ้าเติมเงินมาตื้มให้
ต้องเติมนะเพื่อสร้างสวัสดิการนะครับนี่ นะรอบนี้มันเป็นรอบที่สำคัญนะครับ
ตืมมื้อนี่แหละเดี๋ยว
เอา
ฝากเอาไว้กับทางอนุกรรมการเลยนะครับ
ไหนเดี๋ยว
คนรู้ก็บ่
นะ
จนดู
บอกเนาะ
จนรู้ป่ะ
เออ
ของยายหว่าแล้ว
<laughs> อยู่กันนานนะครับนี่ นะ นี่ก็คือภาพการทำงานนะครับของ
เดี๋ยวเจ้า เอาวางไว้ก่อนเดี๋ยวว่าของเจ้ากองใดกองใดกองใด
อนุกรรมการของเรานะครับ ซึ่งก็เป็นจิตอาสา นะฮะที่พี่น้องประชาชนได้เลือกกันเข้ามาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาปี 65 แล้วนะครับ นะหมู่บ้านละ10ท่าน นะก็มาช่วยงานโครงการธนาคารขยะรีไซเคิล
เอาวางให้ดี
นะครับ นะฮะกันมาตลอดเลยเห็นไหมฮะนี่ที่มาใหม่นี่ก็อย่าลืมนะนี่เห็นไหมนะครับ
กล่องนี้
นะฮะ นี่นะครับ
อันนี้เขา
สมุดเงินฝากนะครับนะเพื่อให้รู้นะว่าเป็นของใครเดี๋ยวรบกวนเปิดโชว์หน่อยนะว่าลายนี้ขายไปกี่เดือนแล้วนะครับ
สมุดบัญชีเหรอ อ๋อ นายสมดา
ลุ้นหน่อย โอ้นี่ 2 4 5 เดือนโอ้ดีครบแล้วนี่นะลายนี้นี่นะก็ 1 2 3 4 5 เดือนนี้ก็จะเป็นเดือนที่6นะครับ
สาม ครับ 375 ครับผม
นะเขาก็จะขายนี่เห็นไหมขยะกองนี้ได้เท่าไหร่ก็ถือว่า ครอบครัวนี้นะนี่นะครอบครัวของคุณอะไรนี่ คุณ
นายสมดาท้าอ้วน
สมดานี่ก็จะได้รับนะครับเขาเรียกว่าเข้าเป็นสมาชิกนะครับเดี๋ยวไปดูอีก
สมาชิก ของขยะรีไซเคิล
เดี๋ยวซูมดูก่อนนะครับนะช่วงนี้ นะเพื่อให้ดูนะเราเองก็จะได้แนะนำนะครับ นะเพราะว่าอยากจะให้พี่น้องได้เข้าธนาคารเห็นไหม
อันนี้ก็ 485แล้วไอ้
โอ้โหนะ
483บาท
แสดงว่านี่เขาเรียกว่าลอยลำละเข้าลอยลำละ
ครับ
นะครับแบบนี้แหละนะครับนี่พี่น้องนะครับนี่
ของนางมะยม
นะเพราะว่าการขายนะครับนี่เดี๋ยวให้ท่านช่วยจับนะผมจะอธิบายให้FC ได้ดูนะครับ
ครับผม
สังเกตดูนะครับพี่น้องนะครับนี่ดูให้เห็นชัดๆนะครับ เราจะเริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกาเห็นไหมครับนะทุกเดือนเราก็จะขายเดือนละครั้งละครั้งละครั้งนะถ้าเกิดว่า สมาชิกมาขายนะก็จะมีรอบเดือนเห็นไหม
ครับผมครับครับ
นะครับนะ เราก็มาดูจุดนี้เห็นไหมครับ
ครับ
นะเงื่อนไขเราเอาแค่300 เจ้านี้แสดงว่าเกินละ
ครับ เกินแล้ว
เดี๋ยวมาอีกเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่6มันก็เกินอยู่แล้วแสดงว่าครอบครัวของคนเนี้ยนะ
ครับ เกินไปอีก ครับ
ก็จะได้รับสิทธิ์เราจะประกาศในเดือนสิ้นเดือนนี้นะครับนี่
ครับ
เอาเดี๋ยวมาดูกันก่อนนะครับว่าลายไหนที่ไม่ถึง แบบนี้
เออนี่
โอเคแบบนี้นะ
ครับ
เดี๋ยวจะขออนุญาตอธิบายให้ FC เราได้ฟังกันนะครับ แบบนี้นะเห็นไหมครับขาย แต่ก็พฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาขาดไป
ขาดเดือนหนึ่ง
เห็นไหมฮะเจ้านี้
ครับ
ถึงมาขายตัวนี้ก็จะเป็นเดือนเมษา
ครับ
ถามว่าเจ้านี้มีสิทธิ์ไหม ถึงจำนวนเงินครบ เจ้านี้ก็ยังไม่มีสิทธิ์
ครับ
ต้องรอ1 2 3 4 5ต้อง6บรรทัด
ครับ
นะครับฉะนั้นแล้วสิทธิ์ก็จะเกิดช้า
ครับ ครับ
นะครับตามรอบเดือนที่ท่านมาขายเห็นไหม
ครับครับอืม
เจ้านี้มาขายก็เดือนที่ 5ถึงจะขายได้400ก็ยังไม่เกิดสิทธิ์นะครับ
ครับ ครับ
เราจะไม่ประกาศคนนี้นะครับ
ครับ
นะเพราะว่าเงื่อนไข ในการนำเข้าเนี่ยมันขาดไปเดือนหนึ่ง
ครับ
นะก็แสดงว่า 6เดือนกับ300ต้องครบทั้งสองนะครับ
ครับท่าน ผมมีเรื่องจะถามครับสมมติ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
ไอ้หลังจากที่ว่าเราไอ้6 เดือนที่เราไอ้นั่นเสร็จแล้วหลังสงกรานต์ต่อไปนี่ก็ยัง
ยังขายเหมือนเดิมครับ
ขายเหมือนเดิมตลอดไปเรื่อย
คือ6เดือนเนี่ยคือการประกาศสวัสดิการเฉยๆ
ๆอ๋อ
เป็นเงื่อนไขที่คุณเข้ามาครบเฉยๆแต่การซื้อขายเนี่ยเอาจนธนาคารล้มแล้วครับ
ครับ ครับ ครับโอเคครับ
นะ เอาไปเรื่อยๆจนกระทั่งว่า
เพราะว่ามีคนถามผม
ใช่
ผมก็เลยบอกว่าเดี๋ยวผมขอถามไอ้ทางคณะของอบตก่อนว่า
ไม่ใช่หยุดนะ
ไม่ใช่หยุดครับไม่ใช่หยุด
เพราะ ว่าเวลาที่เราประกาศสวัสดิการเวลามีเสียชีวิตใช่ไหม
ครับ
สมมติว่ารายเนี้ยเห็นไหมเสียชีวิต
ครับ
หนึ่ง ตอนนี้เราสมมติว่าเดือนพฤษภาเนี่ยนะเราจะประกาศสวัสดิการ
ครับ ครับ
เราก็จะประกาศ แบบที่เห็นอยู่เนี่ยนะที่แอดมินได้
ที่ เมื่อกี้นี่เนาะ
แบบนี้แหละครับ
ที่ว่า
ว่านายสมมตินะเดี๋ยวเอาดูให้เห็นนะครับ
นางสาวมายุรี
ครอบครัวนางสาวมายุรีถาอ้วนนะครับนี่นะ
ครับ
บ้านเลขที่ 34/4 เนี่ยนะครับ
ครับ
มี พี่น้องนะครับในทะเบียนบ้านเท่าไหร่
อ่า
รายนี้ทั้งหมดก็จะเข้าสู่การเป็นสมาชิกนะสมมุติว่า คนที่ผ่านเกณฑ์แบบนี้นะมีเงิน300แล้วก็ มีการฝาก ครบ6เดือน
ครับ
รวมกันทั้งตำบลเราสมมุติว่ามี600ใช่ไหมครับ
ครับ
นะถ้าเกิดว่าเราประกาศว่าเราจะมีการหักหน้าบัญชีสมมติ20 บาท
ใช่ครับ
นะ ก็แสดงว่าใน600คนเนี่ยนะครับ อบต.ก็จะหัก
ครับ
รายละ20 บาท
รายละ
แล้วก็นำเอาไปช่วยเหลือในวันฌาปนกิจเข้าใจไหมฮะ
มาอีกแล้วครับผมมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
นะ นี่มันจะเป็นเรื่องที่สำคัญนะเดี๋ยวยังไงท่านนายกมาริสาดวงสงเพิ่นจะมาประชุมเด้อ นะ
ของยายนี่ยังไม่ทันลงเนาะบ่เป็นหยังเอาไปที่ก้อนก็ได้ครับ
ดูของคุณยายหน่อย ลุ้นๆหน่อย
ขอป้ายนะขอป้ายเติมทั้งนั้นจะป้ายนะครับนั่นจาก103เป็น 104อันนี้ก็เป็น105
เป็น104อ่ะเดี๋ยวดูของคุณยายหน่อยร้อยดูหน่อย
ครับของคุณยายคำเพิง
เพราะรอบนี้สำคัญ
227 บาท 70
แสดงว่าของคุณยายก็ยังไม่เกิดสิทธิ์เห็นไหมถึงมาขายรอบนี้ก็เป็นรอบที่5อยู่
ครับ
นะยังไม่เกิดสิทธิ์
ของยายขาดรอบหนึ่ง
เห็นไหม คุณยายนี่ก็จะได้สวัสดิการในรอบต่อไปเด้อนะรอบนี้ได้200กว่าแล้วเดี๋ยวขายอีกรอบนี้ก็อาจจะถึง 300นะจะช้ากว่าเพื่อนหน่อยนึงเด้อคุณยายเด้อ
ครับ ครับครับนั่นละ
ค่ะแล้ว
แล้ว105ก็มือตรงนั้น
<laughs> นะคุณยายนี่ก็เข็นมาเองเลยนะครับนี่นะ อายุกี่ปีแล้วท่าน
อัน86
แข็งแรงเนาะโอ้ยแบกอายุให้ลูกให้หลานหน่อยนะนี่นะครับนี่86ก็ยัง เดินเหินสบายเลยนะเห็นไหมฮะ ไม่ธรรมดานะครับนะ ยังเคี้ยวหมากนะฮะยังมีฟันอยู่เลยเนาะ <laughs> ปกติแล้วดิแต่ถ้าไม่เคี้ยวหมากนี่ไม่มีฟันเหลือแล้วนะครับนี่
เอามาอยู่คือโอ้โหลงจะฝ่าแป๊บเดียวแป๊บเดียว
นะฮะ
โอเคโอเคโอเคบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
นี่นะครับ อ่ะได้ถึง105แล้วครับพี่น้องครับโอ้โหนะ
มาเอาจักรยานมา
แต่ว่าของคุณยายนี่นะขาดไปเดือนหนึ่งนะก็เลยต้องช้ากว่าเพื่อนนะครับรอบนี้ ชื่อของคุณยายก็จะไม่ปรากฏนะครับในสารบบใน สมาชิกนะครับที่ผ่านเข้าเป็นฌาปนกิจสงเคราะห์นะครับ
พูดนี่บ่ได้เอาดอกครับ
ถ้าเป็นหนังนี่ไม่ได้เอาดินะ
แล้วมันดีแล้วก็เอาไปคัดให้ เอาเวทตัว ใส่ดู
บ่กูอยากสิเอาไปเอาไป
เบิ่งดูเบอร์ใดเลย
อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวยังไงแอดมินก็ขออนุญาตนะครับนะอัปเดตแล้วก็ ลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับนะก็ได้เห็นบรรยากาศนะครับวันละคลิปให้กับพี่น้องนะฮะชาวรีไซเคิลของเราได้ตื่นตัวนะครับในการรณรงค์เพื่อที่จะสร้างสวัสดิการทำให้ บ้านเรือนของเราสะอาดสะอ้านนะครับนะพี่น้องรู้จักการคัดแยกขยะตั้งแต่ต้นทางนะครับนะเป็น กุศโลบายแล้วก็ เป็นแนวทางนะครับที่อยากจะให้พี่น้อง ทั่วทั้งตำบลนะครับทุกครัวเรือนนะครับได้ทำกิจกรรมแบบนี้นะครับนะไปกับอบต.ชลบุรีของเรานะครับวันนี้ก็ขออนุญาตลาพี่น้องกันไปก่อนนะครับกับภาพบรรยากาศมุมกว้างๆนะครับของนะครับนะธนาคารขยะรีไซเคิลของพี่น้องชาวบ้านนาเพียงนะครับ นะฮะนี่นะฮะนี่ก็คือถนนด้านหน้า นะสะอาดสะอ้าน นะครับนะแอดมินไม่ค่อยได้ถ่ายออกมาให้เห็นนะครับนะวันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับมาถ่ายบรรยากาศของพี่น้องชาวบ้านนาเพียงนะครับนะ บริเวณศูนย์เรียนรู้แห่งนี้เลยแล้วกันนะครับนะเผื่อท่านที่เห็นนะครับก็จะได้ คิดถึงบ้านนะครับแล้วก็จะได้กลับมาเที่ยวงานสงกรานต์โดยพร้อมเพรียงกันนะครับ ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับผม